อ่ะโอเคครับสำหรับใครที่อ่าสนใจอยากจะจ้างเวลนะฮะสามารถมาจ้างได้เลยนะร้านเราเน้นคุณภาพนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่มีคุณภาพนะฮะ อ่าราคาสูงช้าแต่มีคุณภาพคุณได้ของเต็มได้เงินเต็มนะฮะลงดันทุกๆครั้งเราจะเปิดกล่อง กระต่ายหลังจบดันไม่ว่าจะเป็นกล่องสีเงินหรือกล่องสีอะไรก็แล้วแต่นะฮะ คุณจะได้ทรัพยากรอย่างเต็มจำนวนเวลาเราลงดันจะไม่มีการผ่านของนะฮะนี่ ผมเปิดคลังให้ดูเลยนี่เห็นปะเนี่ยตอนเนี้ยเวลยี่สิบแปดมีเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จี นะฮะ นี่อันนี้เปิดกล่องกระต่ายทุกครั้งหลังจบดันนะครับ กล่องกระต่ายเนี่ยเปิดเปิดตลอดไม่เคยไม่ไม่เคยไม่เปิดนะฮะนี่อันนี้คือลงดันนี่ไม่ได้ผ่านของนะหมุนของอัตโนมัตินะครับไม่ผ่านของลูกค้าจะได้ของแบบเต็มจำนวนนะฮะได้เงินเต็มจำนวนเวลตันสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้ฉายา damage หรืออยากจะได้กุญแจกระต่ายนะครับถามว่าเอ้ยแล้วกุญแจกระต่ายมาจากไหนก็เมื่อน้องเข้ากิวแล้วเวลจนตันถูกไหมน้องจะได้กุญแจกระต่ายกุญแจกระต่ายวิ่งไปหาไปหาหัวกิวถูกป่ะเออเพราะฉะนั้นน้องเลือกได้ถ้าน้องจ้างร้านพี่หนึ่งน้องเลือกได้ว่าน้องจะเอาฉายาหรือเอากุญแจกระต่าย สอง น้องมาจ้างพี่เนี่ยน้องก็จะได้พวกทรัพยากรนะฮะไม่ว่าจะเป็นของต่างๆหิน อ่าลูกออฟนะโค้ดเนี่ยได้เต็มๆเงินได้เต็มๆนะครับแล้วก็ fragment เนี่ย fragment เนี่ยได้เต็มๆเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เวลยาวเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจจ้างก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ของพี่โดยตรงนะครับอันนี้ก็นี่คือราคาต่างๆเนาะ โอเคครับขออนุญาตฝากร้านด้วยนะฮะ